สวัสดีคนวันพฤหัสบดีค่ะ วันพฤหัสบดีดวงรายสัปดาห์วันที่ เก้า ถึง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ดวงจะเป็นยังไงจ๊ะ สามไม้เท้า แปดไม้เท้า และอัศวินเหรียญ คนวันพฤหัสบดีกดไลค์กดแชร์เลยค่ะ ดวงดีมาก โดยเฉพาะเรื่องของการงาน การงานได้ไพ่สามไม้เท้า แปดไม้เท้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ คนร่วมมือร่วมแรงร่วมใจให้การสนับสนุนส่งเสริมดี แล้วยิ่งตัวคุณมีความกระตือรือร้นมีความมุมานะพยายาม ทุกอย่างจะสำเร็จตามแผน การงานจะก้าวหน้า ตัวคุณจะเก่ง แล้วตัวคุณจะพัฒนา ส่วนแปดไม้เท้าตีความได้หลายกรณี แต่ส่วนใหญ่ไพ่แปดไม้เท้าคือความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองอย่างก้าวกระโดด แปดไม้เท้าหมายถึงการเลื่อนขั้นการเลื่อนตำแหน่งลาภยศสรรเสริญ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหมายถึง โปรเจกต์ใหม่ การวางแผนใหม่ๆ การขยายร้าน การขยายสาขา การแตกลายแตกแขนงธุรกิจมันจะมีสิ่งที่เสริมเพิ่มเติมเข้ามา แล้วช่วงนี้ลูกน้องดีบริวารช่วยเหลือทำงานเป็นทีมเดียวกัน คนวันพฤหัสอ่ะขออย่างเดียวนะ วางแผนดีๆ วางแผนให้เป็นระบบ เพราะนอกนั้นอาจารย์ถือว่างานประสบความสำเร็จก้าวหน้า ใครตกงานว่างงานก็อย่ามัวแต่ยืนรอนั่งรอนอนรอ ออกไปหางาน ออกไปสัมภาษณ์งาน มีโอกาสได้มีโอกาสสำเร็จ บางคนมีโอกาสได้เดินทางไกล บางคนมีเกณฑ์เดินทางทางอากาศ บางคนได้ไปต่างประเทศ ความหมายโดยรวมงานดี เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ขยายร้านขยายสาขาแตกยอดธุรกิจกิจการ เพราะฉะนั้นงานดีส่งผลให้เงินดี เมื่อปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีเกณฑ์ปรับขึ้นเงินเดือน แล้วอีกอย่างหนึ่ง มันจะมีเรื่องของเงิน หรือรายได้ที่เพิ่มขึ้น คนวันพฤหัสบดีจะมีอาชีพเสริมเข้ามา จะมีจ็อบที่สองเข้ามา มีรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทาง คนทำงานประจำเลิกงานแล้วอาจจะทำธุรกิจเสริม ขายของเพิ่มหรือไปรับจ็อบอย่างอื่นเสริม เพราะฉะนั้นเงินดีไหม ดีมาก เลขเด่นเลขมงคล สามแปดแปดสาม ไหว้ขอพรพระบรมรูปทรงม้า หรือไหว้ขอพรรัชกาลที่ห้าเสริมดวง การเงินโดยรวมถือว่าดี รายได้เข้ามาเยอะ สิ่งที่หวังตั้งใจไว้สำเร็จตามแผน วางแผนการเงินดีแล้ว ทำดีต่อไป โชคลาภมา เงินมา ผลประโยชน์มารายได้เสริมมา อาจารย์แนะนำคนวันพฤหัส ดวงเมตตามันมาดีละ ที่เหลือคือเก็บเงินให้อยู่ แล้วก็ขอให้ทุกคนร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันดีแบบนี้ตลอดไป พญานาค นาคกิน นาคกินหางงูกินหางนาคเกี้ยวนะ เรียกได้หลายชื่อ ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาท เสริมเสน่ห์ เสริมความรัก เสริมเมตตา คนรักใคร่เมตตาเอ็นดู รักใคร่กลมเกลียว คนทำงานเป็นทีม คนค้าขาย คนมีลูกน้องบริวารจะเด่น คนเก็บเงินไม่อยู่ ช่วยให้เสริมดวงการเงิน มีกิน มีใช้ ไม่หมด ไม่อดตาย การเงินไม่รั่วไหล กินเท่าไหร่ก็ไม่หมด ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาท ส่งฟรี แถมธูปปลดหนี้ให้ด้วย เอาไปจุดลุ้นกันนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สองร้อยสามสิบเก้า บาท ส่งฟรีค่ะ ส่วนเรื่องของความรัก คนวันพฤหัสบดีความรักก็ยังมองว่าเป็นความรักที่ซื่อสัตย์นะ แต่ช่วงนี้อาจารย์รู้สึกว่าเรื่องงานมันจะมีผล ทำไมถึงบอกว่าเงินงานจะมีผล คืองานแทรก งานแทรกงานด่วนเข้ามา แล้วบางทีเรานัดหมายกับแฟนไว้ว่าจะไปนั่นไปนี่ทำนั่นทำนี่ บางทีมันมีงานด่วนงานแทรกเข้ามา คุยกันดีๆ เคลียร์กันให้เข้าใจ อาจารย์ก็ยังไม่ได้เห็นนะว่าจะทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรกัน แต่อาจารย์รู้สึกว่าคนวันพฤหัสเนี่ยอาจจะต้องจัดลำดับเรื่องงานกับเวลา แล้วก็แบ่งเวลาให้กับคนรักความรักด้วย แล้วทุกอย่างถึงจะดี ส่วนเรื่องของคนโสด คนโสดมันมาเยอะอะ คนโสดมันมาเยอะ หมายถึงมาหลายคน มาพร้อมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรักความสัมพันธ์น่ะ สำหรับคนโสดมีโอกาสก้าวหน้าและพัฒนา แต่สำหรับคนที่มีเข้ามาให้พิจารณาหลายคนเนี่ยเอาคนที่มันพร้อมที่จะร่วมหัวจมท้ายไปกับเราเนอะ คือไพ่แบบนี้มันอาจจะมีกรณีรักซ้อนเกิดขึ้น แต่อาจจะยังไม่ถึงรักสามเศร้า เพราะว่าสุดท้ายเราเองอาจจะยังไม่ได้เลือกใครอะไรอย่างงี้ไง ก็ดูๆกันไปไม่รีบร้อน การเดินทางชัดเจนโดดเด่นนะ ช่วงเนี้ยเอาความชัวร์เป็นที่ตั้งก็แล้วกัน จังหวะเวลาโอกาส ถ้ามันพร้อมแล้วอะ อยู่ดีๆมันจะมาแบบ อืม ปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัว อยู่ดีๆก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อยู่ดีๆก็เติบโตอย่างก้าวกระโดด ขอให้คุณเตรียมตัวให้พร้อมและวางแผนชีวิตให้ดี ย้ำว่าขอพรรัชกาลที่ห้าเสริมดวงแล้วก็เอาพญานาคไปพกไปติดตัวไว้นะ อะไรใดๆมันจะได้ดีขึ้นนะ แฮปปี้มีความสุขแน่นอน แล้วก็ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีนะ เริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท ทักแชทได้ ส่งกำลังใจให้กันนะ อาจารย์ขอให้ทุกคนร่ำรวยประสบความสำเร็จทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ